สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ คุณครูมีคลิปที่น่าสนใจมาฝากค่ะ เราไปตามชมได้เลยนะคะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คราวนี้เป็นตอนที่ 8 ของเราแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ค่าประมาณจำนวน เต็มหมื่น เต็มแสน แล้วก็เต็มล้านในคราวเดียวกันเลยนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะมีพื้นฐานแล้วก็มีทักษะในการประมาณค่าเก่งแล้วนะคะ ก่อนอื่นครูต้องขอทบทวนก่อนค่ะ เด็กๆยังจำเรื่องจำนวนเต็มได้หรือเปล่า จำนวนเต็มหมื่นนะคะ 10,000 50,000 90,000 180,000 หรือ 180,000 370,000 หรือ 370,000 84 หรือ 840,000 จำนวนลักษณะนี้นะคะ เราเรียกว่าจำนวนเต็มหมื่นค่ะจำนวนเต็มหมื่นมีลักษณะยังไงคะ สังเกตนะคะ ที่หลักหน่วย 10 ร้อยและพัน เป็นเลขศูนย์หมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูจำนวนเต็มแสนกันค่ะ เช่น 100,000 200,000 400,000 75 แสน หรือ 7,500,000 294 แสน หรือ 29,400,000 เหล่านี้เราเรียกว่าจำนวนเต็มแสนนะคะ จำนวนเต็มแสนมีลักษณะยังไงคะ ก็คือหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน แล้วก็หลักหมื่น หลักพวกนี้จะเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดเลยค่ะ ต่อไป 1 ล้าน 4 ล้าน 32 ล้าน 109 ล้าน จำนวนเหล่านี้เรียกว่าจำนวนเต็มล้านค่ะ จำนวนเต็มล้านในหลักแสน หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย จะเป็นเลขศูนย์หมดเลยนะคะ แบบนี้จะเรียกว่าจำนวนเต็มล้านค่ะ จำคนนี้ได้ไหมคะ คนนี้ชื่อว่าอะไร ชื่อว่าน้องแก้วตานะคะ วันนี้น้องแก้วตาก็มีสิ่งที่ใฝ่ฝันอยากจะได้อยู่3สิ่งค่ะ เด็กๆมีสิ่งที่อยากได้เหมือนกันใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างเอ่ย 1 2 3 มีไหมคะ มาดูนะคะว่าแก้วตาเขาใฝ่ฝันอยากมีอะไรบ้างค่ะ โอ้โห สิ่งที่แก้วตาอยากได้นะคะ มีจักรยานค่ะ มีแหวนเพชร ไม่รู้จะใส่เองหรือเอาไว้ให้คุณแม่นะคะ แล้วก็มีบ้านเดี่ยวด้วยค่ะ สิ่งเหล่านี้มีมูลค่าสูงเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะ จักรยานค่ะ ราคา 47,480 บาท แหวนเพชรค่ะ ราคา 120,000 บาท บ้านเดี่ยวนะคะ ราคา 3,560,000 บาทค่ะ เด็กๆ อยากเป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยตนเองไหมคะ ถ้าอยากเป็นตอนนี้ก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ เดี๋ยวโตขึ้นมีงานทำเป็นของตัวเอง ก็จะได้ซื้อในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ได้ค่ะ แต่วันนี้ครูจะมาพูดถึงค่าประมาณจำนวนเต็มนะคะ เราไปเริ่มกันที่จำนวนแรกกันเลยค่ะ จักรยานคันนี้ราคา 47,480 บาท ถ้าเราจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มหมื่น มีวิธีการยังไงจำได้ไหมคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องดูว่าจำนวนนี้อยู่ระหว่างจำนวนเต็มหมื่นใดใช่ไหมคะ 47,480 นั้น อยู่ระหว่าง 40,000 กับ 50,000 ค่ะ กึ่งกลางของ 40,000 กับ 50,000 ก็คือ 45,000 แต่ 47,000 อยู่ใกล้ 50,000 มากกว่านะคะ ดังนั้นค่าประมาณเต็มหมื่นของ 47,480 จึงคือ 50,000 ค่ะ ต่อไปเราไปดูว่าเราใช้หลักการได้ไหม ครูจะไม่มีเส้นจำนวนให้แล้วนะคะ เด็กๆต้องใช้การนึกจำนวนเอาเองค่ะ 86,350 อยู่ระหว่างจำนวนเต็มหมื่นใด ก็อยู่ระหว่าง 80,000 กับ 90,000 ใช่ไหมคะ แต่ 86,000 นั้น อยู่ใกล้ 80,000 หรือ 90,000 มากกว่ากันคะ อยู่ใกล้ 90,000 มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นของ 86,350 จึงคือ 90,000 ค่ะ เด็กๆตอบถูกหรือเปล่าคะ ไปดูจำนวนต่อไปนะคะ 172,350 ค่ะ ถ้าเราจะประมาณค่าจำนวนเต็มหมื่นนะคะ อยู่ระหว่าง 170,000 กับ 180,000 แต่ 172,000 อยู่ใกล้ 170,000 มากกว่า ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นของจำนวนนี้จึงคือ 170,000 ค่ะ ต่อไป 796,480 จำนวนนี้อยู่ระหว่างจำนวนเต็มหมื่นใดคะ 790,000 กับ 800,000 นะคะ หรือจะเรียกว่า 790,000 กับ 80,000 นั่นเองค่ะ 796,000 อยู่ใกล้ 800,000 มากกว่า 790,000 นะคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณเต็มหมื่นของจำนวนนี้จึงคือ 800,000 ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีวิธีคิดอีกหนึ่งวิธีนะคะ คือวิธีการสังเกตเลขโดดค่ะ ถ้าเราจะหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่น เด็กๆจำได้ไหมคะ เราต้องสังเกตเลขโดดในหลักพัน ลองดูจำนวนแรกนะคะ เลขโดดในหลักพันคือเลข 6 ค่ะ เพราะฉะนั้นในหลักหมื่นจะได้รับการเพิ่มขึ้นมาอีก 10,000 จาก 80,000 จึงกลายเป็น 90,000 ส่วนเลขในหลักอื่นเป็นเลข 0 นะคะ ต่อไปมาดูจำนวนที่ 2 กันค่ะ จำนวนที่ 2 เมื่อเราจะหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ 172,350 เราลองสังเกตเลขโดดในหลักพันนะคะ เลขโดดในหลักพันเป็นเลข 2 ดังนั้นเลข 7 จะไม่ได้รับการเพิ่มค่าค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของจำนวนนี้จึงคือ 170,000 ไปดูจำนวนที่ 3 กันนะคะ ถ้าเราจะหาค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นของ 796,480 เราต้องสังเกตเลขโดดในหลักใดเอ่ย ในหลักพันนะคะ เลขโดดในหลักพันคือเลข 6 ดังนั้นในหลักหมื่นจะได้รับการเพิ่มค่าอีก 10,000 ค่ะ แต่เมื่อ 90,000 เพิ่มอีก 10,000 ก็กลายเป็น 100,000 ใช่ไหมคะ จึงจะต้องทดไว้ในหลักแสนอีก 100,000 ค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของจำนวนนี้จึงคือ 800,000 ค่ะ เราไปดูของที่แก้วตาอยากได้สิ่งต่อไปนะคะ นั่นก็คือแหวนเพชร ราคา 120,000 บาทค่ะ ถ้าเราจะหาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของจำนวนนี้ เราก็ต้องคิดว่า 120,000 นั้น อยู่ระหว่างจำนวนเต็มแสนใดนะคะ ก็คือ 100,000 กับ 200,000 นั่นเองค่ะ แต่ 120,000 อยู่บริเวณนี้นะคะ กึ่งกลางคือ 125,000 ดังนั้น 120,000 จึงใกล้ 100,000 มากกว่า 200,000 ค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของจำนวนนี้จึงคือ 100,000 ค่ะ เรามาลองฝึกการหาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของ 3 จำนวนนี้กันนะคะ 86,350 อยู่ระหว่างจำนวนเต็มแสนใดคะ สังเกตว่า 80,000 นั้นยังไม่ถึง 100,000 เลย จึงอยู่ระหว่าง 0 แสนกับ 100,000 นะคะ 80,000 เกินครึ่งหนึ่งมาแล้วค่ะ เพราะครึ่งหนึ่งคือ 50,000 ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของจำนวนนี้จึงคือ 100,000 ค่ะ ต่อไป จำนวนที่ 2 172,350 อยู่ระหว่างจำนวนเต็มแสนใดคะ ก็อยู่ระหว่าง 100,000 กับ 200,000 นะคะ แต่ 170,000 เกินครึ่งแล้วค่ะ ใกล้ 200,000 มากกว่าแล้ว ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มแสน จึงคือ 200,000 ค่ะ จำนวนสุดท้าย 706,480 อยู่ระหว่างค่าประมาณจำนวนเต็มแสน ก็คือ 700,000 กับ 800,000 ใช่ไหมคะ แต่ดูที่หลักหมื่นสิคะ เป็นเลข 0 อยู่ใกล้กับ 700,000 มากกว่า ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของจำนวนนี้จึงคือ 700,000 นั่นเองค่ะ มีใครตอบถูกหมดทุกข้อเลยไหมคะ เก่งมากนะคะ เราลองมาฝึกอีกหนึ่งวิธีกันนะคะ เมื่อเราจะหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสน มาดูจำนวนแรกกันค่ะ 86,350 ถ้าเราจะหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสน เราจะสนใจที่เลขหลักหมื่นกันนะคะ ในหลักหมื่นมีเลขโดด 8 นะคะ ข้อตกลงของเราคือเมื่อเป็น 5 6 7 8 หรือ 9 นะคะ ในหลักแสนจะได้รับการเพิ่มค่าค่ะ จากเดิมที่ไม่มีเลขในหลักแสน การประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มแสนของ 86,000 จึงกลายเป็น 100,000 นะคะ ต่อไปเรามาลองดูอีกจำนวนหนึ่งนะคะ 172,350 หากเราจะหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของจำนวนนี้ เราต้องสังเกตหลักหมื่น ซึ่งก็คือเลข 7 ค่ะ ถ้าเป็นเลข 7 ในหลักหมื่น ก็จะได้รับการเพิ่มในหลักแสนอีก 100,000 นะคะ จาก 100,000 จึงกลายเป็น 200,000 ค่ะ ในหลักแสนเลขโดดจะกลายเป็นเลข 2 ส่วนในหลักอื่นจะเป็นเลข 0 ทั้งหมดนะคะ ต่อไปเราลองมาสังเกตจำนวนที่ 3 กันค่ะ จำนวนที่ 3 ของเรา คือ 706,480 เราสนใจกันที่หลักหมื่นนะคะ ในหลักหมื่นเป็นเลข 0 ตามกติกา ในหลักแสนก็จะไม่ได้รับการเพิ่มค่า หลักแสนจากเดิมที่เป็นเลข 7 ก็ยังคงเป็นเลข 7 เหมือนเดิมค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของจำนวนนี้ จึงคือ 700,000 ค่ะ สิ่งสุดท้ายที่แก้วตาเขาอยากได้ค่ะ เขาอยากได้บ้านเดี่ยวค่ะ มีราคาถึง 3,560,000 บาทเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าครูจะให้เด็กๆลองหาค่าประมาณจำนวนเต็มล้าน เด็กๆต้องทำยังไงคะ เริ่มต้นเราก็ต้องรู้ว่า 3,560,000 นั้น อยู่ระหว่างจำนวนเต็มล้านใดนะคะ ก็อยู่ระหว่าง 3 ล้านกับ 4 ล้านนะคะ ไปดูกันค่ะ ระหว่าง 3 ล้านกับ 4 ล้าน กึ่งกลางของจำนวนนี้คือ 3,500,000 ค่ะ แต่นี่เป็น 3,560,000 อยู่ประมาณบริเวณนี้นะคะ ถึงครึ่งหนึ่งแล้วก็เกินครึ่งหนึ่งไปเล็กน้อยแล้วค่ะ ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มล้านของ 3,560,000 จึงคือ 4 ล้านนะคะ สุดท้ายเราลองมาฝึกค่ะ หาค่าประมาณจำนวนเต็มล้านของจำนวนเหล่านี้สิคะ จำนวนแรก 8,406,350 อยู่ระหว่างจำนวนเต็มล้านใดคะ อยู่ระหว่าง 8 ล้านกับ 9 ล้านนะคะ แต่ไปดูที่เลขหลักแสนค่ะ เป็นเลข 4 ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่ง ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มล้านจึงคือ 8 ล้านนะคะ ต่อไปค่ะจำนวนที่ 2 ค่าประมาณจำนวนเต็มล้านของ 12,672,350 สังเกตที่หลักแสนค่ะเด็กๆ หลักแสนเป็นเลข 6 นะคะ เพราะฉะนั้น จำนวนเต็มล้านของ 12,672,350 จะใกล้ 13 ล้านมากกว่า 12 ล้านแล้วค่ะ ค่าประมาณจึงเป็น 13 ล้านนะคะ มาดูข้อสุดท้ายของเราค่ะ 700,906,480 จำนวนนี้อยู่ระหว่างจำนวนเต็มล้านใดคะ ก็จะอยู่ระหว่าง700ล้านกับ701ล้านนั่นเองค่ะ แต่เราลองไปดูที่หลักแสนนะคะ หลักแสนเป็นเลข9มีค่า9แสนค่ะ เกินครึ่งหนึ่งแล้วนะคะเพราะครึ่งหนึ่งคือ5แสนค่ะ ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มล้านของจำนวนนี้จึงคือ701ล้านค่ะ นอกจากวิธีนั้นแล้วเราก็ยังมีอีกหนึ่งวิธีนะคะเรามาหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านกันอีกรอบนึงค่ะ ถ้าหากเราใช้วิธีการสนใจเลขนะคะ ในหลักที่อยู่ทางขวานะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านของ 8,406,350 เราจะสนใจเลขในหลักแสนนะคะ เลขหลักแสนเป็นเลข 4 แสดงว่าเลข 8 ที่อยู่ในหลักล้านจะไม่ได้รับการเพิ่มค่านะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านของ 8,406,350 จึงคือ 8 ล้านค่ะ ในจำนวนที่ 2 ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านของ 12,672,350 เราต้องสนใจเลขในหลักแสนซึ่งก็คือเลข 6 นะคะ เมื่อเป็นเลข 6 เลขในหลักล้านจะได้รับการเพิ่มค่าอีก 1 ล้านค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านจึงคือ 13 ล้าน มาดูตัวอย่างสุดท้ายของเรานะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านของ 700,906,480 เราต้องสนใจเลขในหลักแสนใช่ไหมคะ เลขในหลักแสนของเรานั้นเป็นเลข 9 ค่ะ นั่นหมายความว่า เลขในหลักล้านจะได้รับการเพิ่มค่าอีก 1 ล้านค่ะ จาก 700 ล้านจึงกลายเป็น 701 ล้าน ส่วนในหลักแสน หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย เป็นเลขศูนย์ทั้งหมดนะคะ สรุปบทเรียนของเราวันนี้กันนะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่น เราต้องพิจารณาหลักพันค่ะ ถ้าเป็นเลข 0 1 2 3 4 ค่าประมาณ จำนวนเต็มหมื่นก็จะเป็นตัวเดิมค่ะ หลักอื่นที่ไม่ใช่หลักหมื่นก็คือหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยก็จะเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าเกิดหลักพันนะคะ เป็นเลข 5 6 7 8 หรือ 9 เราจะต้องเพิ่มค่าในหลักหมื่นขึ้นอีก 10,000 ส่วนเลขโดดในหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยจะกลายเป็นศูนย์ค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราจะประมาณ หาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนเราต้องสังเกตหลักหมื่นในทำนองเดียวกัน เมื่อเราสังเกตหลักหมื่นนะคะถ้าเป็นเลข0 1 2 3 4หลักแสนก็จะเป็นจำนวนเดิม หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจะกลายเป็น0ถ้าหลักหมื่นเป็นเลข5 6 7 8หรือ9ให้เพิ่มหลักแสนขึ้นอีก1แสน ส่วนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยและหลักสิบหลักหน่วยจะกลายเป็นเลข0ทั้งหมดค่ะ สุดท้ายนะคะ ถ้าเราจะหาค่าประมาณจำนวนเต็มล้าน เลข0 1 2 3 4ที่อยู่ในหลักแสนเราก็จะตัดทิ้งไปเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเลข0นะคะ ส่วนหลักล้านนั้นยังคงเป็นจำนวนเดิม แต่ถ้าหลักแสนเป็นเลข5 6 7 8หรือ9เราจะเพิ่มค่าในหลักล้านอีก1ล้านค่ะ ส่วนในหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยก็จะกลายเป็นเลข0ทั้งหมด ครูจะขออธิบายเรื่องค่าประมาณจำนวนเต็มไว้แต่เพียงหลักล้านนะคะแต่ถ้าหากเด็กๆอยากทำโจทย์ที่มีค่าประมาณมากไปกว่านี้เช่นในหลัก10ล้านร้อยล้านหรือพันล้านเราก็ใช้หลักการและวิธีการเดียวกันนี้ในการหาค่าประมาณได้เลยค่ะ